สวัสดีค่ะชาววันเสาร์มาดูดวงความรักกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 พฤษภาคม 2516 นี้ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปค่ะ ถ้าท่านสนใจดูดวงการส่วนตัวทักเฟซทักไลน์อาจารย์เข้ามาได้นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดค่ะ คนโสดขึ้นราชาไม้เท้าค่ะ ราชาไม้เท้ามีคนเข้ามาในชีวิตของท่านอาจจะเป็นคนที่ทำงานหน่วยงานเดียวกัน หรือว่าเจอกันเพราะหน้าที่การงานนะคะ คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนค่ะ ขึ้น9ไม้เท้าค่ะ9ไม้เท้าคือการรอคอยนะคะ รอคอยการติดต่อมา รอคอยการพูดการคุยนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็เลยทุกสิ่งทุกอย่างคือการรอคอยนะคะ ก็ให้หมั่นพูดหมั่นคุยมีอะไรก็ต้องกล้าคุยกันนะคะ ต่อไปคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนแล้วค่ะ ขึ้นราชินีดาบค่ะ ราชินีดาบความรักดีมั่นคงดีแต่ให้ระวังอารมณ์ แล้วก็ระหว่างเพื่อนกับความรักก็ต้องแยกให้ได้นะคะ เวลาให้เลือกเวลาให้ตัดสินใจค่ะ ต่อไปเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว ขึ้นสามเหรียญค่ะ ความรักดีมากเลยค่ะ คนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วยกันสร้างครอบครัวทำมาหากินชีวิตครอบครัวมีความสุข ลูกหลานว่านอนสอนง่ายนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ อาจารย์ก็จบการพยากรณ์ลงไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ